จ้ะ
เอาไม่เห็นนี่หลี
ชามีน
ไอ้ยา
อาจามีนชามีนบุยโบ
ไปวางไว้ใส่เจ้านาย
ชามีน
เออว่าหันกับว่าใส่ เอาไหมเอาไหม
เออ เออ
อย่าเบิ่งตุ๊กตาดูว่า
เออ
ตึงจริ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 ง
จริงจริงจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจีจีชามีนมองพี่ แนมมาพี่
น้องไปหาแนวไปเฮ็ด
เอานี่เป็นแล้วนี่
ชามีนบุยสะออนโบ
ผู้ใดล่ะสิ
สะออนโบจังเลย
ก่อน
สะออนโบจังเลย
ต้องไปบังคับเขามันไหนไปเฝ้า
ขวัญอยู่
อาชี
เขาหนีแล้วเขาหนีไปแล้วเขาออกไปข้างนอกอยู่
อาชี ชามีน
ตึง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 
จริง ชามีนพี่จะมองมองสูงนะ
ฮะ
แนมแนมมึงสูง แนมมึงสูงหน่อย
เอ้ยขนาดขนาด
พี่แนมมึงก่อนนะพี่
ลูกคนเดียวว่าอุ้ย
ชามีน
น้อง
ชามีน
น้อง
พี่กล้องอยู่พี่
โอ้ยหาวแล้ว
กล้องอยู่พี่
หาไปจะเป็นจะเพื่อ
พ่อก็แข็งดุกดักดุกดัก
อืม
อะไรก็จะแข็งแข็งอ่ะ
จ้า บ้านเมีย
นายหมูเขาแข็งมันละติดกันแต่อย่าของ
บ่มันสิเป็นเด็กอันหัวอยู่
พี่
อืมสิวะ ปุ่นเดี๋ยวมองเห็นว่าปุ่นน่ะเราเดี๋ยวมองสุดไล่ยาย
นี่เขาเหลียวเบิ่งยายแล้ว ชามีนโอ
ปุ่น้เห็นปะ
ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เห็นปะ เห็นสุดยายแตกไหม
อีหลาก็ยิ้มตัว
น้อง
ใส่สุด
มองยายแตงมองยายแตงกันเด้อ
สุดสวยแล้ว ชามีนโอ้ยมาหนาคือกันแต่บัดนี้ผู้อุ้มก็ผู้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ชามีน ชามีนพี่แม่เบิ่งยายพี่แม่
อืม
โอ้ยหนอ โอ้ยหนอชาม
คือแนมต่ำแต่แนมมันสูงไงลูก
ี น
อืม
เฮ้ย
พุ่นพุ่น
จะอึกเดียนเนี่ย
ชามี น ชามี
ชาเมน
น
มองกล้องค่ะ
ห้วย บ่อุ้มดิ
มองกล้องค่ะ
หันไปยังพี่หันไหม
พุ่นน่ะ
แก้ม
พี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะนั่น
แก้มแม่โอ้ย
เออ
ข้อกับข้อบาดนี้
พุ่นน่ะเสือปอกปอกเสือดีดี
ป้าท่านสอน
ชามีนเพิ่นเจ้าก็เหลียวเบิ่งหยัง
เดี๋ยวมึง
เบิ่งที่นอน
เหลียวเบิ่งการ์ตูน
ตุ๊กตา
เจ้าของเหรอ
เออ
เดี๋ยวมึงตุ๊กตาการ์ตูน
เอาวางมึงให้นอนมึงอัน
นะ
นะ ชามีนเพิ่นน่ะ
อึ๊บ
เอ้ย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 
อึ๊บ
โอ้ยสะอ่อนโบเด้
โบใหญ่ก็น่าจ้ะ
อืม
มาระวังพอกับยายนี่อย่าเอาไว้ว่า ชามีนหันน่ะหันน่ะเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ